ทุบเพื่อความแน่นนะฮะ นี่ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะ FC ปฏิบัติการภารกิจ เคลียร์พื้นที่อีก1วันนะฮะ สวัสดีครับ FC มาอัปเดต ความห้องนะ FC ก็ ให้ดูเป็นระยะระยะนะฮะ ก็ตรงนี้ก็เก็บงานละเก็บเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ในส่วนของ พื้น ก็คือเก็บยานงยาแนว เรียบร้อยนะฮะ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมเปิด ให้ลมมันโกรกสักหน่อยกัน ดูรอบๆนะ FC ดูรอบๆอันนี้ก็ไม่ต่างจากเมื่อวานเท่าไหร่ สีที่ออกมาก็จะประมาณนี้แต่อย่างที่ผมบอกโอ้โหมากันเป็น ขบวนเลย ก็ น่าจะต้องมี บัวมาตัดขอบข้างบนนะ FC บัวมาตัดขอบข้างบนด้วยเผื่อไว้ เพราะว่า มองดูแล้วยังรู้สึกว่าไม่ค่อยมีมิติเท่าไหร่แต่ว่า พี่สงก็เก็บงานให้เรียบร้อยนะ ถึงจะติดไม่ติด ก็สามารถที่จะปล่อยแบบนี้ไว้ได้ นะฮะ ปล่อยแบบนี้ก็ได้หรือไม่ปล่อยก็ได้นะฮะเก็บงานไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูห้องนอน ค่อยๆมองเข้าไปนะ FC นี่ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้ นี่ เก็บทุกซอกทุกมุมนะฮะ ที่เบียร์กำลังขูดสีที่อยู่ข้างล่างอยู่ ก็ วันนี้ทาสีจริง ของห้องนี้แล้วนะครับ ก็พี่เบียร์สองรอบหรือยัง สองรอบแล้วนะครับก็ออกมาประมาณนี้แหละ ก็คือแทบจะเป็นสีจริงแล้วรอแห้งอย่างเดียว รอแห้งอย่างเดียวตอนนี้ก็คือเก็บ ในส่วนของเรื่องกระเบื้องในห้องน้ำ เท่านั้นนะฮะแล้วก็มีถังแซก มองดูรอบๆนะ FC นี่ประมาณนี้ อันนี้ก็คือห้องนอน เดี๋ยวลองเข้าไปดูในห้องน้ำสักนิดหนึ่งนะ FC ลองแวะเข้าไปดูในห้องน้ำนิดหนึ่ง ว่าปูกระเบื้องถึงไหนแล้ว เริ่มปูแล้ว อ๋อนี่คือตัวตัดขอบ นี่ฮะข้างล่างจะเป็นกระเบื้อง แล้วก็ยาวขึ้นมา ส่วนข้างบนก็จะเป็นตัวตัดขอบนะฮะ ทุบเพื่อความแน่นนะฮะ นี่ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะ FC โอเค เอาเป็นว่าตอนนี้สีคือ 85% นะฮะ 85-90 แล้วแหละ รอเคลียร์อย่างเดียว เก็บจุดต่างๆอย่างเดียว นะชูก้าจะทาสีช่วยเหรอ อันนี้ก็ห้องโถง ห้องโถงก็เรียบร้อยแล้ว เหลือมีตรงเนี้ยตรงช่อง service ตรงนี้นิดหน่อยนะฮะ ผมว่าแกน่าจะทำตอนสุดท้ายเลย ปฏิบัติการภารกิจ เคลียร์พื้นที่อีก1วันนะฮะ FC อีก1วัน ก็ วันนี้ พ่อก็มายก ของนะฮะพื้นที่ออก ก็อย่างที่ผมบอกว่าเดี๋ยวจะทำ ตรงโซนนี้นะฮะให้เป็นแบบว่าเคลียร์พื้นที่แล้วก็ให้เป็นสวนนะฮะยกไปไว้ที่โกดังที่นานะครับ FC ดีที่ว่าเรามีเครนนะฮะ มีเครน ถ้าไม่ใช้เครนนี่น่าจะยกลำบากนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกเศษวัสดุที่ หลงเหลือจากการก่อสร้างบ้านนะฮะตอนแรกก็จะไม่มีจะมีแต่เป็นหญ้า แต่ตอนนี้คือพอเราทำบ้านหลังนี้นะฮะ ก็จะมีพวกเศษ พลาสติกพวก ถุงปูน มาเยอะใน FC อันนี้ก็เริ่มเคลียร์ไปแล้ว อันนี้คือใช้เครนยกพาเลทขึ้นไปเลย ยกขึ้นไปเลยนะครับ พ่อก็ ใช้เครนยกขึ้นไป โม่สมัยยุคสงครามโลกก็เอาไปแล้วนะครับ โม่ก็เอาไปแล้ว ก็เดี๋ยวจะเคลียร์เข้าไปเรื่อยๆ เคลียร์เข้าไปเรื่อยๆนะครับ ข้างในก็จะเป็นพวก ท่ออะไรพวกนี้ก็จะออกเหลือแต่ต้นกล้วย ไปแล้ว วันนี้ก็มาสั่งของนะฮะสีกับถังแซกนะฮะ เป็นสีกับถังแซก ถังบำบัดนะครับถังบำบัด ก็เดี๋ยวจะเอาขึ้นรถคันเล็กคันนี้นะ เอากลับบ้าน มาที่นี่มาเจอเพื่อนด้วยเพื่อนสมัยเรียน <laughs> FC เจอตั้งแต่สมัยเรียนฮะ ตอนนี้มาเป็น checker อยู่ที่นี่ นี่มาทีไรก็เจอ เอาขึ้นเลยบอกเพื่อน
ไทยเนาะ
เปิดถ่ายเลยเนาะ
ครับ
โอเค อ่ะ นี่ เพื่อนฮะ
เอาขอคิดในบ่ท่าน
อ่ะชิ้นให้ก็ได้
คิดในเนาะ อย่างมันเหลือไหล มีช่องเจ้าของเลยบ่
เนี่ยนะ ก็ บอกเพื่อนว่าเป็นยูทูบเบอร์เขาตกใจ <laughs> ก็พอมีช่องอยู่ คนติดตามนิดหน่อย ไม่เยอะมาก
แน่
โอ้ทางขนาดใหญ่มาก ขอบคุณครับ โอเค มัดแบบ ไม่ได้มัดแน่นมากนะ FC เพราะว่าบ้านผมอยู่ไม่ไกลจากประมาณ2 กิโลนะ ไม่ได้ไกลมาก น้องเขาก็ช่วยมัดให้ ยี่ห้อนี้เขาบอกว่ามันมีคอด้วย คอก็คือ ระวังถังลึกๆได้ บำบัดที่ซื้อมาเมื่อตอนกลางวันใน FC ก็ มาดู มันเป็นเหมือนเป็นลักษณะแบบไม่เหมือนที่เคยเห็นนะฮะ อันเก่ามันจะเป็นแบบว่าคอมันจะไม่ค่อยสูง แต่เนี่ยคือคอมันจะสูงขึ้นมา เขาบอกว่ามันสามารถที่จะฝังท่อเนี้ย ไว้ลงข้างล่างได้ แล้วก็ยื่นคอขึ้นมา ให้มีตัวนี้อยู่พ้นน้ำพ้นผิวขึ้นมา เขาบอกว่ามันจะดีที่ว่ามันสามารถฝังลงไปลึกได้ ก็ส่วนข้างบนก็ลด หรือว่าอาจจะเดินไปเดินมาได้อะไรเงี้ย แต่ถ้ารุ่นเก่าๆเนี่ย คอมันจะอยู่ตรงนี้ พอคออยู่นี่เนี่ยมันต้องพ้นพื้นขึ้นมา เขาบอกมันจะไม่ค่อยสะดวก ก็ตามนั้นใน FC ลองดู ถ้าไม่มีคอตัวเนี้ยมันจะ 3,000 บาท 3,100 แต่มีคอตัวนี้มันจะ 3,500 อันนี้ก็มีบอกระดับด้วย ความแข็งแรง ระดับ 4 นะฮะ ระดับ 4 ระดับ 4 ก็คือระดับดี เขาซื้อแบบ ราคากลางๆใน FC ราคากลางๆ ความจุก็อยู่ที่ประมาณ800 ลิตรนะฮะ ไม่ถึงพัน800 ลิตรไม่ถึงพัน ก็ เดี๋ยวคิดว่าพรุ่งนี้จะให้เขามาขุดนะฮะ ให้เขามาขุด ก็คิดว่าเดี๋ยวไม่แน่ว่าพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้เนี่ยจะให้ แบ็คโฮเข้ามาขุดข้างหลังบ้าน ก็อยู่ตำแหน่งประมาณช่วงนี้นะฮะ ใช้รถแบ็คโฮค่าขุดพ่อบอกว่าไม่กี่ร้อย อาจจะมาไม่ถึงพันบาทนะครับ ไม่ถึงพัน ขุดอยู่ข้างหลังนี้ ก็อันนี้ก็เป็นห้องน้ำ อันนี้มันเป็นบ้านที่แบบว่าเราดัดแปลงนะ FC พอดัดแปลงปุ๊บหลายๆอย่างมันก็ ไม่ค่อยที่จะ ได้ตามที่เราคิดเท่าไหร่ มันเขาเรียกว่ามันต้องดัดแปลงหลายอย่าง ก็เอาตามสภาพนะฮะตามสภาพ ค่อยๆทำไปนะฮะเพราะว่าระดับของพื้นเนี่ยมันก็จะอยู่สูงมันต้องใช้ เจาะอะไรพวกนี้เยอะอยู่ ตอนนี้ที่ทำก็คือ ติดกระเบื้อง ห้องน้ำอยู่นะฮะ พอติดกระเบื้องห้องน้ำเสร็จก็ แทบจะเสร็จละ ก็เหลือเก็บงานสีด้านหลัง สีด้านหลังนะครับ อันนี้เอาไว้ทำทีหลังสุด
ฟ้าร้องด้วย
วันนี้ฝนก็ดูครึมๆนะ FC ทั้งวันเลย น้องๆก็ วิ่งไปวิ่งมาแถวนี้แหละ อยู่เอ้าเป็นอะไรชูก้า ชีต้า อ่ะปากแปรมา โอเค วิ่งไปวิ่งมานะ ช่วงเนี้ยฝนตกนะเมื่อกี้วันเนี้ยฝนตกประมาณ 2-3 ครั้งละ ฟ้าครึมๆนะฮะไม่แน่ว่าเย็นนี้อาจจะตกอีก